نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้อง มีเพื่อนฝูง จะเป็นเพื่อนบ้านหรือเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมอุดมการณ์ก็ตาม และผมก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องมีเครือญาติมีพี่น้อง ในวงญาติที่ใกล้ชิดและก็ในวงญาติที่ห่างออกไป คำถามก็คือ เพื่อนเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ในระดับไหนก็ตาม เรารักเขาเพราะอะไร เครือญาติของเราที่มีอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครือญาติที่ใกล้ชิดหรือเครือญาติที่ห่างๆออกไป หรืออาจจะเป็นเครือญาติทางภรรยาภรรยาก็อาจจะมีเครือญาติทางสามี คนเหล่านั้นเนี่ย เราอยู่กับเขา เรารักเขา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรรักเขาเพราะอะไร พี่น้องเขียนออกมาได้ไหม เอา เครือญาติเอาสักคนหนึ่งเรารักเครือญาติของเราเนี่ยเพราะอะไร ข้อสองเพื่อนของเราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็ตาม เอาเพื่อนที่ทำงานก็ได้มีสักคนหนึ่งไหมที่เรารักเพื่อนของเราในที่ทำงาน รักเขาเพราะอะไร ไม่ใช่รักในทางทู้สาวนะ รักเขาเนี่ยเพราะอะไร เขียนออกมาทีละข้อหนึ่งสองสามสี่ เอามาสักคนละหกข้อก็ได้ คนนี้เรารักเขาด้วยเหตุผลหกข้อคนนี้ญาติคนนี้เรารักเขาด้วยเหตุผลหกข้อ และพี่น้องมาดูซิเอาจริงๆนะเหตุผลจริงๆไม่ใช่เมคไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น พี่น้องบางคนอาจจะรู้แล้วแหละอ๋ออาจารย์คงจะพูดเรื่องรักกันในหนทางของอัลลอฮ์แง่ๆเลยใช่จะพูดเรื่องนี้ แต่ว่าเวลาก่อนจะพูดหรือเวลาตรวจสอบความเป็นจริงเนี่ยต้องเอาจากของจริงเอามาเขียน พอเขียนจากใจจริงเขียนจากของจริงแล้วเราก็มาดูความเป็นจริงทีละข้อ ผมเคยทดสอบ เวลาอบรมบรรดาเยาวชนนะครับเพราะว่า ทำงานอยู่กับวามี่เนี่ยก็คือสภายุวะมุสลิมโลก นะสำนักงานใหญ่อยู่ดัมมัมแล้วก็ทำงานอยู่ในสำนักงานเมืองไทยก็จะมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเยาวชนเนี่ยเยอะ เคยอบรมแล้วก็บอกกับเขานะ คืออบรมไม่ไม่กี่คนประมาณหกสิบคนเจ็ดสิบคน อ่ะ ลองเขียนส่งมาคนละใบ ว่าในหมู่เพื่อนของเราที่เข้าค่ายด้วยกันเนี่ยเรารักใครไม่ถึงรักไม่ใช่รักเชิงชู้สาวนะรักเขา เพราะอะไรชอบเขาเพราะอะไร ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายหมดแหละเข้าค่ายพี่น้อง ได้คำตอบมาหลายๆข้อนะเออคนคนนี้ที่เราชอบเขาประทับใจเขาเพราะว่าเขาเก่ง สองก็คือเขาช่วยเหลือเราในขณะที่อยู่ในค่าย อันที่สามเออเขาเป็นบุคคลหนึ่งที่ ดูแล้วฉลาดปราดเปรื่อง เก่งฉลาดปราดเปรื่องดูแล้วหล่อก็มีนะครับบางคนบอกว่าที่ชอบเขาเพราะสงสารเขาเขาอ่อนแออ่ะชอบเขาก็มีเหตุผลต่างๆมาอ่านอ่านดูแล้วนี่นะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เอามาจากความเป็นจริงแล้วนี่นะ ไม่ได้มี สักกี่คนที่จะเขียนว่าคนคนนี้เหตุผลประการหนึ่งที่ฉันรักเขาก็คือรักเขาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเพื่อที่จะอยากจะให้เขาเนี่ยมารู้ศาสนา รักเพื่อที่จะอยากจะให้เขาเนี่ยได้มาทำความดีร่วมกันรักเพื่ออยากที่จะให้เขาเนี่ยพอมีเงินและได้บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ รักเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยเขียนกันไม่กี่คนพี่น้อง ทั้งทั้งที่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่ศาสนาเรียกร้องให้เราเนี่ยจะอยู่กับใครก็ตามอยู่กับเครือญาติรักญาติเพื่ออัลลอฮ์ อยู่กับลูกรักลูกเพื่ออัลลอฮ์อยู่กับภรรยารักภรรยาเพื่ออัลลอฮ์ภรรยาอยู่กับสามีรักสามีเพื่ออัลลอฮ์ เพื่ออัลลอฮ์ทั้งหมด แม้กระทั่งอุลามะอธิบายถึงวัตถุเนี่ยวัตถุริสกีที่อัลลอฮ์ให้มาเป็นวัตถุ รักรถ รักเพื่ออัลลอฮ์ จะขับไปทำสิ่งที่ฮารามไม่ได้ ขับไปมัสยิดอัลฮัมดุลิลลาห์ดีใจเหลือเกินขับไปบรรยายอัลฮัมดุลิลลาห์ดีใจเหลือเกินขับไปออกไปแสวงหา ริสกีในทางที่สุจริตเอาดีใจเหลือเกิน ไม่ยอมที่จะให้รถของตัวเองน่ะถูกขับไปในทางที่มันฮารามนี่รักรถเพื่ออัลลอฮ์ นักวิชาการบางคนอธิบายถึงขั้นนี้รักสตังเพื่ออัลลอฮ์รักยังไงอ่ะ ก็ต้องไปดูซิว่าอัลลอฮ์ใช้ให้เราบริหารริสกีนะบริหารอย่างไร ถึงปีมาต้องมีซะกาตใช่ไหมโอ้ฉันรักทรัพย์สินของฉันเพื่ออัลลอฮ์ฉันต้องจ่ายซะกาตไม่ยอมหรอกที่จะให้เงินของฉันเนี่ยมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการโกงกินคนยากคนจน พี่น้องบอกเอ๊ะอาจารย์พูดแรงเหลือเกิน คนรวยไม่ได้โกงกินใครแต่ว่าถึงปีมาไม่จ่ายซะกาตเท่ากับว่าคนรวยคนนั้นกำลังโกงสิทธิของคนยากคนจนเพราะ ไม่ยอมทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ระวังให้ดีนะ เอา ในหะดีษของท่านนบีพูดถึงความยิ่งใหญ่นะในการรักเขาเพื่ออัลลอฮ์ รักทรัพย์สินเพื่ออัลลอฮ์ นะในหะดีษพูดเอาไว้อย่างชัดเจน ดังนั้น ในส่วนที่เรา ควรที่จะทำความเข้าใจแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติอ้าวเดี๋ยวอ่านหะดีษก่อน เข้าใจแล้วแล้วก็จะได้ปฏิบัติตามหะดีษ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในบันทึกของท่านอิหม่ามมาลิก และก็อิหม่ามอะห์มัด ท่านมุอาซอิบนุญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานเอาไว้นะครับว่าซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะกูลุกอลัลลอฮุตะบารอกะวะตะอาลาเป็นหะดีษกุดซี ท่านมุอาซบอกว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าวะญะบัตมะฮับบะตี ลิลมุตะฮาบบีนะฟียะ วะวะญะบัตมะฮับบะตีลิลมุตะจาลิซีนะฟียะ วะวะญะบัตมะฮับบะตีลิลมุตะซาวิรีนะฟียะ เพิ่มบางรายงานหะดีษบอกว่าวะวะญะบัตมะฮับบะตีลิลมุตะบาซิลีนะฟียะ อัลลอฮ์ สี่อย่างด้วยกัน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ความรักของฉัน จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนจะต้องมีให้แก่คนคนนี้อย่างแน่นอนใครล่ะครับสำหรับผู้ที่รักกันเพื่อฉัน รักกันเพื่ออัลลอฮ์ นำไปสู่การที่คนคนนั้นหรือสองคนนั้นเนี่ยจะได้รับความรักจากฉันอย่างแน่นอนใครยืนยันครับอัลลอฮ์ยืนยันไว้ในหะดีษกุดซี และความรักของฉันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับบุคคลที่ นั่ง นั่งคุยกัน ในเรื่องของฉัน นั่งคุยกันนั่งพูดคุยกันในเรื่องของฉันอัลลอฮ์รักคนประเภทนี้ นั่งคุยกันในเรื่องของอัลลอฮ์ ไม่ใช่นินทาใช่ไหมพี่น้อง ไม่ใช่คุยเรื่องดุนยาอย่างเดียวใช่ไหมพี่น้องคุยเพื่อฉันคุยเรื่องราวของอัลลอฮ์อัลลอฮ์สอนอย่างนี้นะอัลลอฮ์โกรธกิ้วนะถ้าไปทำอย่างนี้นะ อัลลอฮ์ชอบเหลือเกินพอใจเหลือเกินถ้าเราช่วยเหลือคนคนนี้นะ คุยกันเรื่องของอัลลอฮ์คนที่นั่งคุยกันในเรื่องของอัลลอฮ์ ความรักของอัลลอฮ์จำเป็นต้องเกิดขึ้นแก่คนคนนี้ วัลมุตะซาวิรีนะฟียะ และบรรดาคนที่เยี่ยมเยียนกัน เยี่ยมเยียนกันเนี่ยเป้าหมายทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลมุตะบาซิลีนะฟียะและบรรดาผู้ที่เสียสละต่อกันเพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร สี่อย่างนะ คนที่รักกันเพื่ออัลลอฮ์คนที่นั่งคุยกันเนี่ยเรื่องของอัลลอฮ์คนที่เยี่ยมเยียนกันเพื่ออัลลอฮ์คนที่เสียสละกันเพื่ออัลลอฮ์ ไปดูสิมีสักรายการไหมเราอะ รักกันเพื่ออัลลอฮ์มีไหมไปดูถ้าไม่มีเอาสักคนหนึ่งที่เรารักเขาเพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่าวะญะบัตมะฮับบะตีความรักของฉันจะต้องเกิดขึ้นแก่คนเหล่านั้นอย่างแน่นอนเอาสักเรื่องหนึ่ง หรือมุตะจาลิซีนะฟียะ นั่งคุยกันในเรื่องราวของอัลลอฮ์อัลลอฮ์รักคนประเภทนี้มีไหมเราเนี่ยแต่ละวัน นั่งคุยกันเรื่องของอัลลอฮ์ หรือเยี่ยมเยียนกันเพื่ออัลลอฮ์หรือเสียสละกันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมไปพูดที่มัสยิดเนี่ยริยาดิสุนัน มีพี่น้องบางคนเนี่ย ญาติป่วยเป็นมะเร็ง ขั้นสุดท้ายแล้วสตังก็ไม่มีอยู่โรงพยาบาล ก็ ให้ อิหมัมให้ผู้เกี่ยวข้องโฆษกช่วยประกาศว่าใครจะช่วยเหลือหน่อยขอเสียสละหน่อยอัลลอฮ์พี่น้องได้ไปตั้งเป็นหมื่นบาทนะนะ คนไม่กี่คนได้ตั้งเป็นหมื่นบาทนี่แหละคนเสียสละกันเพื่ออัลลอฮ์เสียสละคนคนนี้ อัลลอฮ์รักคนประเภทนี้ วะญะบัตมะฮับบะตีอัลลอฮ์บอกว่าความรักของฉันจำเป็นต้องเกิดขึ้นแก่คนเหล่านี้ เยี่ยมเยียนกันเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยมีหะดีษอีกบทหนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้เราฟังนะครับว่ามีชายคนหนึ่ง ออกไป เป้าประสงค์ก็คืออยากจะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องของเขายังอีกตำบลหนึ่ง ท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่งมาลาอิกะห์ท่านหนึ่งติดตามไป มาลาอิกะห์ท่านนั้นก็มาในรูปลักษณ์ของผู้ชายคนหนึ่ง ก็เดินตามไป เสร็จแล้วก็ไปถาม ไปถามว่านี่ท่านจะไปไหน ชายคนนี้บอกอ๋อฉันจะไปเยี่ยม เพื่อนของฉันพี่น้องร่วมศาสนาของฉันเนี่ยอยู่อีกตำบลหนึ่ง คิดถึงเขาเหลือเกินจะไปเยี่ยม มาลาอิกะห์ที่มาในรูปของผู้ชายเนี่ยก็ถามคนคนนี้ว่า เอ๊แล้วท่านไปเนี่ยนะ ท่านจะไปได้อะไรที่เป็นความดีจากเขาไหมจะไปต้องการสตังค์จากเขาไหมหรือต้องการจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาหรือต้องการความดีผลประโยชน์อะไรจากเขาหรือเปล่า คนคนนี้บอกว่าไม่มีเลยนะ ที่ฉันจะไปเยี่ยมเยียนเขานะเพราะคิดถึงเขาแล้วก็อุฮิบบูฮูฟิลลาฉันรักเขาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รู้ไหมมาลาอิกะฮ์ท่านนี้นะกล่าวกับชายคนนั้นตามที่อัลลอฮ์ได้ส่งไปหาชายคนนี้นะ มาลาอิกะฮ์ท่านนี้กล่าวยืนยันแก่ชายคนนั้นว่าอินนีรอซูลุลลอฮิอิลัยกะ บิอันนัลลอฮะกอดอะฮับบะกะกะมาอะฮบับตะฮูฟีฮิอัลลอฮุอักบัร รู้ไหมท่าน แท้จริงฉันเนี่ยเป็นเป็นทูตคนหนึ่งที่มาจากอัลลอฮ์เป็นมาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งที่มาจากอัลลอฮ์มายืนยันแก่ท่านนะครับว่าแท้จริงอัลลอฮ์ก็ทรงรักท่านเหลือเกินเสมือนที่ท่านเนี่ยรักเขา ท่านรักเขาเนี่ยรักเพื่ออัลลอฮ์จริงๆไม่ได้มีผลประโยชน์ไม่ต้องการอะไรเลย คิดถึงอยากจะเจอเขาเพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์รักคนประเภทนี้ พี่น้อง ประเด็นก็คือว่าเวลาอัลลอฮ์รักแล้วเนี่ยอะไรเกิดขึ้น ต้องเรียนรู้นะ อัลลอฮ์รักคนคนหนึ่งแล้วเนี่ยอะไรเกิดขึ้น หะดีษกุดซีบทหนึ่ง <coughs> บอกให้เราได้รับทราบว่าพอเวลาอัลลอฮ์รักใครก็ตามแต่เนี่ย อัลลอฮ์จะใกล้ชิดกับเขา เหมือนกับการได้ยินของเขา อัลลอฮ์จะใกล้ชิดกับเขา เหมือนกับการเห็นของเขา อัลลอฮ์จะใกล้ชิดกับเขาเหมือนกับมือของเขาที่ใช้หยิบจับสิ่งต่างๆอัลลอฮ์จะใกล้ชิดกับเขาเหมือนเท้าเขาที่ใช้เดินไปในที่ต่างๆวะละอินซะอะลานีละอุตียันนะฮู หากว่าคนคนนี้ขออะไรต่อฉันฉันจะให้เขาอย่างแน่นอน วะละอินิสตะอาซานีละอุอีซันนะฮูถ้าคนคนนี้นะฉันรักเขาแล้วเนี่ย เขาขอความคุ้มครองอะไรต่อฉันฉันจะให้เขา นี่เป็นผลอันเนื่องมาจากว่าอัลลอฮ์รักคนคนนี้แล้ว เล็กๆน้อยๆที่จะได้ในดุนยาเนี่ยนะ อัลลอฮ์รักใครแล้วนี่นะอัลลอฮ์บอกว่าละอินซะอัลตานีซะอัลานีละอุละอุละอุติยันนะฮูถ้าหากว่าเขาขออะไรต่อฉันฉันจะให้เขาอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าคนคนนี้มาขอความคุ้มครองต่อฉันฉันจะปกป้องคุ้มครองเขาอย่างดี อ่ะพี่น้องไม่พอเหรอ ขออะไรอัลลอฮ์ให้ กลัวอะไรอัลลอฮ์คุ้มครองด้วยนะอัลลอฮ์ปกป้องฉันด้วยอัลลอฮ์ช่วยฉันด้วยอัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองให้เป็นอย่างดี พอหรือยังสองข้อเนี่ยที่อัลลอฮ์จะให้นะอัลลอฮ์พี่น้องผมว่าในดุนยานี่พอแล้วถ้าอัลลอฮ์ยืนยันแล้วก็เราเองเนี่ยขออะไรต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ พอเวลาไปเผชิญกับอะไรที่เป็นอันตรายอย่าอัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองข้าพระองค์ด้วยนะอัลลอฮ์คุ้มครองปกป้องเราให้พ้นจากสิ่งที่เป็นอันตรายตรงนั้นพอหรือยังพี่น้อง สรุปก็คือ เราเนี่ย ต้องการให้อัลลอฮ์รัก วิธีการมีหลายอย่างวันนี้นำเสนอแค่อย่างเดียวก็คือรักคนอื่นเพื่ออัลลอฮ์ จะไปเยี่ยมเยียนเขาก็เยี่ยมเยียนเพื่ออัลลอฮ์ จะไปเสียสละให้เขาเสียสละเพื่ออัลลอฮ์จะไปนั่งคุยกับเขาคุยกันเพื่ออัลลอฮ์คุยกันเรื่องราวของอัลลอฮ์นี่แหละเป็นหนทางที่อัลลอฮ์จะรักคนคนนี้แล้วอัลลอฮ์รักคนคนนี้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาพี่น้องดูแล้ว วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.